สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ ซึ่งสมัยก็จะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับลัคนาราศีใดบ้าง ที่มีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 นี้ค่ะซึ่งแต่ละลัคนาราศีที่สมัยได้หยิบยกมานี้ จะไม่มีการจัดอันดับนะคะ ว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรือว่าอันดับ 3 เราจะหยิบยกมาพูดและอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีซ่อนอยู่ในดวงชะตาของคุณ ในระยะนี้ถือว่าเป็นช่วงระยะขาขึ้นของคุณ เพราะว่าในระยะนี้ดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค และดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็กำลังโคจรมุ่งหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาด้วยค่ะ ส่งผลทำให้ชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนให้ก่อเกิดโชคลาภ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้รับมานั้น มันก็ล้วนขึ้นอยู่กับผลบุญ ผลกรรม และการกระทำของเจ้าชะตาด้วยค่ะ ตั้งแต่ที่ดวงชะตาของคุณก้าวเข้าสู่เดือนเมษายน ปี 2567 ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวง ที่ทำการโคจรโยกย้ายราศี รวมไปถึงเดือนนี้จะเป็นจังหวะเดือนที่บุญกุศลหนุนนำเป็นอย่างดีค่ะ บุญเก่าความดีเก่าที่คุณเคยกระทำมา จะเกื้อกูลและทำให้ตัวคุณนั้นได้รับกับดอก ได้รับกับผล ชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์จะประสบพบเจอกับความราบรื่น และจะมีความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเน้นพูดถึงเรื่องของโชคลาภเงินทอง โชคฟลุกฟลุกซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์มีโอกาสที่จะได้รับในวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 ค่ะ คุณก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน 6 ลัคนาราศีที่จะมีโชคลาภโชคดีเข้ามาในดวงชะตา และโชคลาภที่สมัยจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ ก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะว่า อย่านึกถึงเพียงแค่เรื่องเงินทอง เงินพิเศษหรือโชคฟลุกๆเท่านั้น ให้นึกถึงเรื่องราวที่คุณจะได้รับความโชคดีในด้านต่างๆ อย่างเช่น การช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หรือเรื่องราวที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จ รวมไปถึงโชคลาภทางด้านการงาน ที่มาจากความตั้งใจ ความอดทน และความขยันขันแข็งของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ ในระยะวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ถือว่าเป็นหนึ่งใน 6 ลัคนาราศีที่มีโอกาสได้โชคฟลุกๆ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภและความสำเร็จมายังตัวคุณ ส่งผลทำให้คุณมีความรื่นเริงบันเทิงใจ ส่งผลทำให้คุณมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ และอาจจะมีเรื่องพิเศษพิเศษเกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ และสิ่งที่จะมากระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ประสบพบเจอกับโชคลาภประการแรกเลยนะคะ นั่นก็คือคนรักคู่รัก ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีคู่รักคู่ครอง ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือคนละเพศก็ตามนะคะ คนเหล่านี้จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างมาก เขาจะให้การเกื้อกูลสนับสนุน คอย support ชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดี หากคุณเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดประการใด เขาก็จะไม่ทอดทิ้งค่ะ ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณและคู่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีอย่างมากเลยทีเดียว และชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ คุณก็สามารถนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักของคุณ มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ อย่างเช่น เลขอายุ วันเดือนปีเกิด พ.ศ.เกิด บัตรประจำตัวประชาชนลักษณะนี้ได้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ไม่ได้มีคู่ไม่ได้มีคนรักนะคะ ก็มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกุมจะนำตัวเลขจากคนในครอบครัว คนที่คุณปฏิสัมพันธ์ด้วยเป็นประจำ มาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับประการต่อมานะคะที่จะเป็นสิ่งเกื้อกูลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีโชคมีลาภขึ้นในวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 มาจากมิตรสหายคนรอบตัวค่ะ มิตรสหายและคนรอบตัวที่สมัยได้กล่าวถึงนะคะเป็นไปได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือพี่น้องที่คลานตามกันมาเพื่อนฝูงหรือแม้แต่คนที่ทำงานคนที่รายล้อมตัวคุณค่ะจะคอยเกื้อกูลสนับสนุนชักนำนำพาตัวคุณให้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีถ้าหากคุณได้รับความเดือดร้อนหรือมีความติดขัดประการใดกลุ่มคนเหล่านี้เขาจะไม่ปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวนะคะจะช่วยกันแก้ไขปัญหาและจะช่วยกันหาทางออกและเขาก็จะคอย support คุณเคียงข้างคุณเสมอค่ะ ประการต่อมาสิ่งที่จะเกื้อกูลโชคลาภให้แก่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ สมัยมองว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์คะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สมัยพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในที่ทำงานนะคะรวมไปถึงวัตถุมงคลต่างๆที่คุณเคารพบูชาเครื่องรางของขลังที่คุณเคารพบูชาสิ่งที่คุณมองไม่เห็นซึ่งชาวลัคนาราศีกุมภ์จะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้และความฝันต่างๆของชาวลัคนาราศีกุมนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ฝันแปลกๆหรือฝันถึงบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วความฝันลักษณะนี้ถือว่าเป็นลางสังหรณ์เป็นเซนส์เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณเพราะฉะนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมก็ลองเฝ้าสังเกตดูนะคะว่าคุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างเข้ามาหรือเปล่าและการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางที่เกิดขึ้นในระยะนี้ก็อยากจะให้ตัวคุณลองขอพรขอชัยขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่สมัยได้กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะโชคลาภที่จะบังเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับผลบุญผลกรรมการกระทำที่คุณเคยได้ทำมาด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามชะตาชีวิตมีความเข้มแข็งโอกาสที่จะได้รับมาซึ่งโชคลาภมันก็มีค่อนข้างสูงในวันที่1เมษายนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมคะเพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆที่จะเกื้อกูลดวงชะตาของคุณให้มีโชคมีลาภมีเงินฟลุกๆหรือมีความสำเร็จในด้านต่างๆก็ล้วนแล้วแต่จะมาจาก3ประการนี้อย่างที่สมัยได้บอกกล่าวกันไป ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในระยะวันที่1เมษายนปี 2567และสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะซึ่งสมัยก็จะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับลัคนาราศีใดบ้างที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่1เมษายนปี 2567 นี้ค่ะซึ่งแต่ละลัคนาราศีที่สมัยได้หยิบยกมานี้จะไม่มีการจัดอันดับนะคะว่าใครเป็นอันดับ1อันดับ2หรือว่าอันดับ3เราจะหยิบยกมาพูดและอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีซ่อนอยู่ในดวงชะตาของคุณนะคะในระยะนี้ถือว่าเป็นช่วงระยะขาขึ้นของคุณแม้ว่าในระยะนี้ดาวพระพฤหัสบดียังโคจรสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาแต่ทิศทางของดาวพระพฤหัสนั้นก็กำลังจะมุ่งเข้าสู่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาได้ตำแหน่งเล็งลัคนาราศีเกิดชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไปดวงชะตาของชาวพิจิกจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนให้ก่อเกิดโชคลาภแต่อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้รับมานั้นมันก็ล้วนขึ้นอยู่กับผลบุญและผลกรรมของเจ้าชะตาด้วยนะคะ ตั้งแต่ที่ดวงชะตาของคุณก้าวเข้าสู่เดือนเมษายนปี 2567 ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงที่ทำการโคจรยกย้ายราศีรวมไปถึงเดือนนี้จะเป็นจังหวะเดือนที่บุญกุศลหนุนนำเป็นอย่างดีค่ะบุญเก่าความดีเก่าที่คุณเคยทำมาจะเกื้อกูลและทำให้คุณได้รับกับดอกกับผลดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และในคลิปวิดีโอนี้เราจะเน้นไปอย่างด้านโชคลาภค่ะโชคลาภเงินทองเงินฟลุกก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับมาในช่วงวันที่1เมษายนปี 2567 ซึ่งโชคลาภที่สมัยจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะบอกชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะว่าอย่านึกถึงเพียงเรื่องของเงินทองโชคลาภโชคฟลุกเงินพิเศษเงินที่มาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพียงเท่านั้นขอให้นึกถึงเรื่องราวอย่างอื่นอย่างเช่นการได้มาซึ่งของที่คุณพึงอยากจะได้หรือการได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างการที่ได้เจอกับเรื่องราวไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่จะนำพาตัวคุณไปสู่จุดที่ดีเรื่องราวลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกได้เช่นเดียวกันและบางคนก็มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการทำงานจากความขยันขันแข็งของตัวคุณเองก็เป็นไปได้ค่ะ ในระยะวันที่1เมษายนปี 2567 นี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกก็ยังถือว่าเป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสจะได้โชคฟลุกมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภได้รับความสำเร็จมายังตัวคุณส่งผลทำให้คุณมีความรื่นเริงบันเทิงใจส่งผลทำให้คุณมีเงินมีทองใช้อย่างคาดไม่ถึงค่ะและสิ่งที่จะมากระตุ้นโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกก็มีดังต่อไปนี้ ประการแรกนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากผู้มีพระคุณ จากพ่อแม่ จากครูบาอาจารย์ หรือคนที่เคยช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูล เขาอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องที่เคย support ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ แต่เด่นๆเลยนะคะ คือชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้าเกิดว่าใครอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ จังหวะนี้จะเป็นจังหวะดีค่ะ ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากท่าน อาจจะเป็นตัวเลขอายุวันเดือนปีเกิดของพ่อแม่ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน เลขเบอร์โทรศัพท์ของท่าน หรือแม้แต่ตัวเลขที่มีความข้องเกี่ยวกับท่านอย่างชัดเจน ลักษณะนี้จะถือว่าเป็นแหล่งที่มาของโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ก็ลองนำตัวเลขเหล่านี้มาวิเคราะห์พิจารณาดูกันได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสมัยก็ไม่อยากจะให้คุณงมงาย หรือมีการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคที่มากเกินไป ถ้าเอาแค่พอสนุกหอมปากหอมคอก็ยังได้ค่ะ ประการต่อมานะคะ สิ่งที่จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ได้รับกับโชคลาภหรือได้มีเรื่องฟลุกๆเข้ามาในชีวิต ก็มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สมัยพูดถึงตรงนี้นะคะ เป็นไปได้ทั้งเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งที่คุณเคารพนับถือ ลางสังหรณ์หรือวัตถุมงคลต่างๆที่คุณบูชาอยู่ เครื่องรางของขลัง หรือแม้แต่สิ่งที่คุณมองไม่เห็นค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ในระยะนี้มีเกณฑ์การเดินทางเพื่อไปทำบุญ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญเหล่านั้น อาจจะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ รวมไปถึงความฝันต่างๆของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการฝันแปลกๆ หรือความฝันที่เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้วความฝันลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นลางสังหรณ์ เป็นเซนส์ เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกอะไรบางอย่างให้กับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ลองเฝ้าสังเกตดูนะคะว่าคุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรบ้าง หรือถ้ามีการกราบไหว้บูชาเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่บ้าน หรือสถานที่ทำงาน ก็ลองขอโชค ขอพร ขออวยพรอวยชัย จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยค่ะ ประการต่อมานะคะ สิ่งที่จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีพิจิก ได้รับกับโชคลาภโชคฟลุกฟลุกในระยะวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 ประการต่อมาก็คือ บุตรบริวาร คนรอบตัวคุณ โดยมากก็มักจะเป็นคนที่อยู่ภายใต้การปกครอง การดูแลของชาวลัคนาราศีพิจิกเอง หากคุณเป็นเจ้านาย หากคุณเป็นหัวหน้า เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นเจ้าของกิจการร้านค้า คุณอาจจะได้โชคลาภจากบุตรบริวารนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบริวาร ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับลูกน้อง หรือปริมาณความสำเร็จที่ลูกน้องทำได้ หรือข่าวดีที่ลูกน้องนำมาให้ ลักษณะนี้จะมีเกณฑ์ได้รับค่ะ อย่างที่สมัยได้บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะว่า โชคลาภที่พูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ เราไม่ควรคาดหวังว่าจะเป็นแค่เรื่องของเงินทองเพียงอย่างเดียวค่ะ อาจจะเป็นการช่วยเหลือจากบุตรบริวาร การ support การเกื้อกูล จากบริวารจากลูกน้องของคุณ ก็เป็นไปได้ค่ะ และถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ มีลูกหลาน ลูกหลานของคุณจะนำพาความสำเร็จ นำพาข่าวดี หรือนำพาความชื่นใจบางอย่างมาสู่ตัวคุณและครอบครัว เป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูซึ่งกันและกันได้ค่ะ ประการต่อมานะคะก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้โชคเป็นสมาชิกใหม่ อย่างเช่น บางคนแต่งงานมีครอบครัวแล้ว ก็มีโอกาสได้บุตรได้ลูกตามความปรารถนา หรือได้น้องหมาน้องแมวเข้ามาเลี้ยง แบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นประเด็นหลักๆที่จะเกื้อกูลให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก มีโชค มีลาภ มีเงินฟลุกๆ หรือมีความสำเร็จในด้านต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่จะมาจาก 3 ประการนี้ที่สมัยได้กล่าวบอกกันไปค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในระยะวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน เฮงรวยปัง ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ ซึ่งสมัยก็จะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับลัคนาราศีใดบ้าง ที่มีโอกาสเฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 นี้ค่ะซึ่งแต่ละลัคนาราศีที่สมัยได้หยิบยกมานี้ จะไม่มีการจัดอันดับนะคะ ว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรือว่าอันดับ 3 เราจะหยิบยกมาพูดและอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมังกรมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีซ่อนอยู่ในดวงชะตาของคุณนะคะ ในระยะนี้ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณ ในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา ส่งผลต่อด้านความมั่นคงอย่างมากต่อดวงชะตาให้แก่ชาวลัคนาราศีมังกร และหลังจากนี้เป็นต้นไป ดาวพระพฤหัสก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ยิ่งแต่จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นไปดั่งใจหวัง แต่อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะได้รับมานั้น มันก็ล้วนขึ้นอยู่กับผลบุญผลกรรม และการกระทำของเจ้าชะตาด้วยนะคะ ตั้งแต่ที่ดวงชะตาของคุณก้าวเข้าสู่เดือนเมษายน ปี 2567 ชาวลัคนาราศีมังกรก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่จะได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงที่ทำการโคจรยกย้าย รวมไปถึงในเดือนนี้จะเป็นจังหวะเดือนที่บุญกุศลหนุนนำเป็นอย่างดีค่ะ บุญเก่าความดีเก่าที่คุณเคยทำมา จะเกื้อกูลและทำให้คุณได้รับกับดอกได้รับกับผล ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และในคลิปวิดีโอนี้เราจะเน้นไปยังด้านโชคลาภค่ะ โชคลาภเงินทอง เงินฟลุกฟลุกมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับมาในช่วงวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 ซึ่งโชคลาภที่สมัยจะพูดถึงในคลิปวิดีโอนี้ ก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะว่า อย่านึกถึงเพียงเรื่องของเงินทอง โชคลาภหรือเงินฟลุกเงินพิเศษเพียงอย่างเดียว ซึ่งบางคนก็จะนึกถึงเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียวค่ะ สมัยก็อยากจะบอกว่าโชคลาภที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้น อาจจะเป็นโชคลาภจากคนรอบข้าง ที่ทำให้คุณได้รับความช่วยเหลือ ได้เจอกับเรื่องราวที่ดี เจอกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึงคิดไม่ถึง แต่เรื่องราวเหล่านั้นจะนำพาตัวคุณให้ประสบพบเจอกับความสำเร็จ ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะหรือบางคนจะได้โชคลาภจากการทำงาน จากความตั้งใจ ความขยันขันแข็งของตัวคุณเองก็เป็นไปได้นะคะ ในระยะวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 นี้ ชาวลัคนาราศีมังกร ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งใน 6 ลัคนาราศีที่มีโอกาสได้โชคฟลุกๆ มีเกณฑ์ได้โชค ได้ลาภ ได้รับกับความสำเร็จมายังตัวคุณ ส่งผลทำให้คุณมีความรื่นเริง บันเทิงใจ ส่งผลทำให้คุณมีเงินมีทองใช้อย่างคาดไม่ถึง ถ้ามีช่วงเวลาแห่งการติดขัดหรือว่าการหมุนเงินไม่ทัน ระยะนี้ก็จะช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาไปได้ค่ะ ประการแรกเลยนะคะ สิ่งที่จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร ได้พบเจอกับโชคลาภและเรื่องราวที่ดี มักจะได้รับการกระตุ้นมาจากของเสียของพัง ของชำรุดของเสียหาย เพราะในระยะนี้ ดาวพระอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของคุณ ได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ และดาวคู่นี้นะคะ ได้โคจรมาสถิตร่วมกันอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตา ก็ส่งผลอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเจอกับของเสียของพัง เจอกับเรื่องราวของความขัดแย้ง คดีความปัญหาทางการเงินต่างๆ แต่จากปัญหาที่คุณได้พบเจอครั้งนี้ เรื่องราวที่มันเป็นความทุกข์ เรื่องราวที่มันเป็นปัญหา มันอาจจะส่งโชค ส่งลาภ ส่งความสำเร็จมายังชาวลัคนาราศีมังกรในภายหลัง ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องจ่ายค่าซ่อมโทรศัพท์มือถือไปประมาณ 2,500 บาท ก็นำตัวเลขตรงนี้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ รวมไปถึงตัวเลขหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ไม่สบายด้วยนะคะ เพราะดาวพระเสาร์ดาวประจำตัวโคจรมาเจอกันกับดาวพระอังคารคู่แตกหัก บางคนไม่ได้เจอกับของเสียของพังค่ะ แต่เป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ต้องแอดมิดต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ซึ่งจากที่ฟังมาชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะเจอเรื่องราวทุกข์ใจหนักใจก่อน แล้วได้โชคตามมาทีหลัง บางคนก็จะเรียกว่าเป็นทุกขลาภนั่นเองค่ะ ประการต่อมานะคะที่จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีมังกร ได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวของโชคลาภนั่นก็คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สมัยพูดถึงตรงนี้ เป็นไปได้ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆที่คุณเคารพบูชาอยู่ หรือแม้แต่สิ่งที่คุณมองไม่เห็น ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดในระยะนี้มีเกณฑ์การเดินทางเพื่อไปทำบุญ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญเหล่านั้น ก็อาจจะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ รวมไปถึงความฝันต่างๆของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการฝันแปลกๆ หรือความฝันที่เกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ฝันลักษณะนี้ถือว่าเป็นลางสังหรณ์เป็นเซนส์เป็นสัญญาณที่จะบ่งบอกอะไรบางอย่างให้แก่ตัวคุณค่ะ เพราะฉะนั้นในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกร ก็ลองเฝ้าสังเกตดูนะคะ ว่าคุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง หรือถ้าคุณมีการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งทางบ้านและที่ทำงาน คุณก็ลองขอโชค ขอพร ขอความอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยค่ะ ประการต่อมานะคะ สิ่งที่จะกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีมังกร ได้รับกับโชคลาภได้รับกับโชคฟลุกๆในระยะวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 นั่นก็คือ ตัวเองค่ะ ตัวคุณเองเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุ วันเดือนปีเกิด พ.ศ.เกิด เลขที่เกี่ยวข้องกับเบอร์โทรศัพท์หรือบัตรประชาชน จะสามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ อันนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้ชื่นชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ ความมุ่งมั่นความพยายามความกระตือรือร้น ความขยันขันแข็งความอดทนของคุณเอง จะนำพาตัวคุณให้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดี มีความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน มีความสำเร็จในด้านการเงินการทอง ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมังกรคะ ตัวคุณถือเป็นแรงผลักดันที่ดีอย่างมาก ที่จะทำให้ชะตาชีวิตของคุณนั้นประสบพบเจอกับความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรประเด็นหลักๆที่จะเกื้อกูลดวงชะตาของคุณ ให้มีโชค มีลาภ มีเงินฟลุกๆ หรือมีความสำเร็จในด้านต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่จะมาจาก3ประการนี้ที่สมัยได้กล่าวบอกกันไปนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ในระยะวันที่ 1 เมษายน ปี 2567 ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทุกคนกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ